ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันถ้าใครติดตามเราไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆก็ตามครับ ก็จะรู้ว่าเรานั้นได้เอาเจ เหยียบเท้าไอ้แฟง คือตอนนี้เราได้นำฮัสกี้สองตัวของเราเนี่ยไปทำหมูหันเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ทำหมันนั่นเอง
<laughs> ทำหมันกับทำหมัน ก็เราได้ถ่ายเป็น diary นะครับ จะเอามาเก้าอี้ให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะครับ
จะมาแชร์มาเล่าให้ฟังตามที่เราเคยสัญญาไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่เราจะทำหมันเด็กๆเนี่ยเราจะทำเป็น
ครับ
diary ให้ทุกคนดูไง
ใช่
ไปไปดูกันว่ามันจะวุ่นขนาดไหน
ไปไปดูกันเลย
ก็วันแรกของการทำหมันนะทุกคนเราจะต้องนัดตรวจสุขภาพก่อนมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเราก็พาเด็กๆสองตัวเนี่ยไปตรวจสุขภาพตามปกติที่โรงพยาบาลที่มันคุ้นเคยอะนะไอโฟ
นั่ง
โอ้โหคุณทุกคนดูโฟมันนั่งทับฉันแบบมารยาทสามที่สุดกลับมาเรื่องตรวจสุขภาพก่อนทำหมันก่อนคือจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากทุกคนเราควรจะต้องตรวจสุขภาพลูกๆเราก่อนทำหมันทุกครั้งเพราะว่าบางทีมันมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่เราจะติดเชื้อลูกเราอาจจะติดเชื้อได้หลังการทำทำหมันหรืออาจจะมีความเสี่ยงตอนวางยาสลบได้ถ้าเขาเป็นโรคบางประเภทอะเช่นแบบพวกโรคหัวใจอย่างเงี้ยมันวางยาสลบไม่ได้
อืม อืม อ่าใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาลูกไปตรวจและนี่คือบรรยากาศการตรวจของเด็กๆอีน้องโฟเนี่ยตรวจปกติเพราะว่ามันเพิ่งจะสามขวบก็แค่ตรวจอุณหภูมิตรวจเลือดตามปกติแต่ว่าแฟรงค์อ่ะจะตรวจเยอะกว่านิดหน่อยเพราะว่าแฟรงค์อายุหกขวบแล้ว
ครับ อืม โอ้
คุณหมอเขาก็เลยแนะนำให้มีการตรวจหัวใจโดยละเอียดเลยมีทั้งเอ็กซเรย์แล้วก็อัลตราซาวด์
อ่า
แล้วแกตอนที่เข้าไปตรวจอัลตราซาวด์อ่ะห้องมันเล็กฉันเลยเข้าไปกับมันไม่ได้เว้ยแล้วลูกแม่งมองตาปิบๆแบบเจ๊เจ๊อยู่ไหน
อืม
ทำตาแบบโหร้องขอความช่วยเหลือมากส่วนคุณหมอก็ตรวจละเอียดมากนะใช้เวลานานมากแล้วก็นี่คือผลการตรวจที่คุณหมอบอกเรามาจ้ะ
อืม
น้องแฟรงค์เนาะ แล้วก็หัวใจเนี่ยจะเป็นภาพอัลตราซาวด์ที่เป็น
ค่ะ
real time เนาะ แปลว่าหัวใจเขาเต้นอย่างไรภาพมันก็จะแสดงออกมาแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้หัวใจหนึ่งดวงค่ะ จะมีสี่ห้องของของหัวใจก็คือบนซ้ายล่างซ้าย
ค่ะ
บนขวาแล้วก็ล่างขวาของแฟรงก็คือยังปกติดีทั้งหมดนะคะ ลักษณะของตัวลิ้นหัวใจทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาก็ยังปิดสนิทดี การบีบตัวการคลายตัวยังโอเคดีอยู่นะคะอืม
อืม ค่ะ
ช่องอกเขานะคะ อันนี้จะเป็นกระดูกสันหลังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่องอกเนาะ อันนี้คือหัวใจ จะเห็นว่าไซส์ของหัวใจยังปกติถ้าเทียบกับขนาดของช่องอกนะคะ ทีนี้เนี่ยพันใหญ่ตรงบริเวณปอดอะค่ะ อาจจะมีลักษณะของลวดลายแบบนี้นะคะ ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
เช่นเดียวกันเป็นเอ็กซเรย์ท่านอนหงายค่ะ อันนี้คือกระดูกสันหลังนะ อันนี้เป็นฝั่งศีรษะแล้วก็ฝั่งท้ายตัว อันนี้คือช่องอก
อืม
อันนี้คือหัวใจนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะดูเป็นฝ้าขาวๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่วงช่วงเนื้อหนังเขาอะที่ยืดแขนไปมันจะเป็น
อ๋อกล้ามเนื้อ
เออใช่ มันจะเป็นเนื้อที่แบบซ้อนทับกับในส่วนของรายละเอียดของปอด แต่ว่าภาพรวมก็คือยังโอเคดีไม่ได้มีปัญหานะคะ
ค่ะ
ผลตรวจสุขภาพของหมาๆเรานะครับออกมาโอเคปกติเรียบร้อยดีนะครับแล้วนี่ก็คือสภาพของไอ้สองตัวขากลับบ้าน
พี่ล็อกผมฉี่ใส่ตาช่างมา ส่วนเฮียควายก็ขี้ในห้องตรวจ ใช่
กลัวกลับ
อายมาก
กลัวกลับบ้านไม่ถูกต้องทิ้งหลักฐานไว้
อืม ตื่นเต้น ตัวหนึ่งฉี่แตก ตัวหนึ่งขี้แตก เจเจจะเอาหน้าไปมุดตรงไหนดิ
แทะเกียร์
ไม่ต้องช่วยขับรถ
แทะเกียร์แล้วหนึ่ง
หลังจากตรวจสุขภาพเรียบร้อยเนี่ยเราก็นัดคิวคุณหมอได้เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดไปนะคะทุกคน ระหว่างนั้นก็ให้เด็กๆ enjoy กับไข่น้อยๆของมันเป็นอาทิตย์สุดท้ายมาถึงวันทำหมันของจริงแหละ ขณะนี้เป็นเวลาหกโมง something ของวันที่เรามีนัดที่จะต้องผ่าน้องแฟรงก์กับน้องโฟไปทำหมัน พูดเลยว่าอีแม่มันนอนไม่หลับ สภาพเพียงตอนนี้คือขออภัยนะคะฉันเพิ่งไปเลเซอร์สิวมา เพราะฉะนั้นมันจะมีรอยสะเก็ดสิวเต็มไปหมดเลย แล้วก็เบ้าตาน่าจะดำใช้ได้ เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะตั้งแต่ตีสองตีสามตีสี่ก็แบบ เป็นห่วงลูกอะแล้วแบบวันนี้จะต้องให้แฟรงก์กับโฟอะอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน กลัวมันเหงา กลัวมันเข้าใจว่าเราทิ้งมันก็แบบ นอนไม่หลับเลยกังวลนะเบื้องต้นเนี่ยเราได้ทำการงดน้ำงดอาหารน้องตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนแรกฉันก็เป็นห่วงเว้ยฉันก็แบบเฮ้ยมันงดน้ำนานขนาดนั้นมันจะเป็นไรหรือเปล่าแล้วนี่มัน this is a เมษาเมืองไทย it's a very hot เข้าใจปะก็กลัวว่าเอ้ยลูกมันจะเป็นไรหรือเปล่าแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวไปถึงที่โรงพยาบาลจะให้น้ำเกลือน้องไว้ก็ไม่อันตรายไม่ต้องห่วงเรื่องแบบมันขาดน้ำขาดอาหารไหมส่วนเรื่องอากาศก็โรงพยาบาลมีแอร์ก็น่าจะไหวอยู่น้องน่าจะไม่ heat นะคะก็ไป เดี๋ยวไปดูเด็กๆกันตอนนี้น่าจะยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองน่าจะยังซ่าอยู่ยังไม่รู้ว่าจะต้องกู๊ดบายน้องไข่น้อยกันแล้วทั้งสองพี่น้องคืนนี้แม่มันจะนอนหลับไหมวะเนี่ยโอ๊ยรู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะไปไหนกันนะฮะ แล้วดูเหยียบเหยียบเจเจ เฮียควายเฮียควายรู้ไหมลูกว่าวันนี้ไปไหน ที่เราเราไปไหนกันละโอ้น้องบักเต็มจอเลยเห็นแต่ขี้หูของหมอนที่เราคนนี้เราไปไหนเหรอ ไปสนุกสนุกจริงเหรอทำไมสัญชาตญาณยานผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกสนุกดู โอ้ย หนูรู้เหรอลูกวันนี้หนูจะต้อง bye bye ไข่น้อยพวงองุ่นเคียวโฮของหนูแล้วนะลูก
เดี๋ยววันนี้ขูดหินปูนด้วยแล้วก็ทำหมันไปด้วยนะครับ
ใช่คุณหมอบอกว่าไหนๆวางยาสลบแล้วทำทีเดียวเลยดีกว่าโอ๊ยลูกชนฉันนะลูกบัมฉันโอ๊ย อีแฟงทุกคนนี่คือท่าประจำเวลาแฟงขึ้นรถเวลาแฟงนั่งรถจะต้องนั่งตัก
คือตอนนี้
เจ๊ๆมันแบบนี้
ไอ้สองตัวนี้มันกลิ่นปากแบบกลิ่นมะนาวหอมชื่นใจมากอะ
ใช่ล่าสุดตอนไปตรวจสุขภาพหมอบอกว่าโอ้โหหินปูนลืมเลยค่ะเดี๋ยวไม่งั้นน่ะถ้ามันปล่อยให้มันขึ้นจนเยอะเกินไปเดี๋ยวสุดท้ายจะต้องจบด้วยการถอนเดี๋ยวไม่มีฟันไว้เคี้ยวข้าวนะลูก เออมันจะเศร้ากันไปโอ้ชีวิตเจเจต้องอยู่กับหมาไม่งั้นเดี๋ยวหมาไม่มีกำลังใจ ส่วนพี่เราก็เป็นโชเฟอร์ไป สุดยอดไปเลย มันจำโรงพยาบาลได้ อีอ้วนมันจำโรงพยาบาลได้พอเลี้ยวเข้ามาแล้วมันโวยวายเลย
พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับเราก็ทำการชั่งน้ำหนักลูกๆแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปรอคิวให้น้ำเกลือ
เป็นการให้น้ำเกลือที่สงบเงียบสงบนิ่งมาก
สงบเงียบสงบนิ่งมากๆราบรื่นสุด
หูแตกทั้งโรงพยาบาล แล้วระหว่างที่เด็กๆกรีดร้องเป็นภาระให้หมอพยาบาลอยู่นั้น
ๆครับ
เช้งก็มาทำเรื่องเอกสารต่างๆนะทุกคน
อ่า
บอกเลยพูดเลยแบบเป็นฝั่งของแม่หมาเต็มร้อยนะคะทุกคนอ่านให้ครบทุกตัวอักษรเอกสารมันมีหลายใบรู้ว่าขี้เกียจอ่านแต่ต้องอ่านเพราะว่าในนั้นอ่ะมันจะเป็นการเขียนถึงความเสี่ยงที่เขาจะดูแลครอบคลุมถึงไหนบ้างว่าแบบทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบเรื่องอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วก็เราจะต้องเซ็นยืนยันอนุญาตให้เขาผ่าตัดเซ็นอนุญาตให้เขาใช้ยาสลบอะไรต่างๆนานาเงี้ยอ่านด้วยอย่าหลับหูหลับตาเซ็นทุกคนมันสำคัญ
อืม ใช่ อ่า ใช่ใช่
อืม หลังจากนั้นก็กลับบ้านเพราะ
หมายถึงเรากลับบ้าน
ใช่เรากลับบ้านกลับไปทำงาน
อ่า ครับ
อัปเดตค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็กลับมาทำงานที่บ้านกันก่อนแล้วและน้องๆก็เข้าไปทำหมันแล้วตัวแรกที่เข้าไปทำหมันก่อนเนี่ยจะเป็นน้องโฟและเดี๋ยวน้องแฟรงค์จะตามเข้าไปทำอีกทีตอนช่วงประมาณบ่ายสามได้มั้งคุณหมอบอกว่าโฟมันยังเป็นหมาวัยรุ่นหมาเด็กอยู่ไงก็เลยให้ทำก่อนแฟรงค์เนี่ยค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็เลยให้เป็นคิวต่อจากน้องจะได้ค่อยๆใช้เวลาให้คุณหมอค่อยๆประณีตกับน้องนิดนึงแต่แบบแอบเซ็งนิดนึงเราไปไม่ทันนะคะตอนแรกกะจะแวะไปหาน้องก่อนกะว่าจะแบบเออไปดูหน้าไปให้กำลังใจไปแบบ fighting ให้ลูกๆก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะแต่ว่าเดี๋ยวไปหาอีกทีตอนหลังจากที่ฟื้นจากยาสลบแล้วละกันน่าจะประมาณ ห้าหกโมงคุณหมอบอกเดี๋ยวโทรแจ้งอีกทีว่าเสร็จประมาณกี่โมงแล้ววันนี้ก็ทำงานจ้ะ
อัปเดตนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงทั้งสองตัวผ่าเสร็จแล้ว
คุณหมอบอกว่าเสร็จเรียบร้อยกำลังอยู่ในช่วงฟื้นจากยาสลบ
อ่ากำลังเมายาสลบอยู่ตอนนี้กำลังแบบอะไรวะ
กำลังเดินงงๆ
เออ
แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขายังงดเยี่ยมอยู่ยังไม่ให้เยี่ยมเพราะฉะนั้นกว่าเราจะไปดูลูกได้ก็น่าจะประมาณหกโมงเย็นล็อกฉันต้องอดทนอดกลั้นความกระวนกระวายต่อไปตอนนี้ไปหาข้าวกินก่อนจ้ะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูเด็กๆกัน เป็นยังไงเด็กๆโอ้ยมาหาแล้ว
โอ้ย มาแล้วคร
โอั
บ
้ ฟ้องใหญ่เลยฟ้อง
อืม
ไม่มีไข่แล้วใช่ไหมไข่ผมหายไปแล้วครับเฮียควายเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
โอ้ยซึมซึมเฮียควายอ่ะ ส่วนน้องยังแสบอยู่เลยอ่ะ ฟ้องแบบชุดใหญ่ อืม โอ้ โอ้ โอ้ร้องไห้ชุดใหญ่เลย โอ้ งอแงจะกลับบ้าน โอ้ อยากกลับบ้านใช่ไหม อืม อยู่นี่คืนนึงนะลูกนะ
อ่าหลังจากที่ปฏิบัติการผ่าปองแปงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต่อไปก็ถึงเวลาที่เราไปรับหมากลับบ้านครับทุกคน
หลังจากเราอดกลั้นหนึ่งคืนเต็มถึงเวลาที่เด็กๆจะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่หลังจากที่เรานอนหลับอย่างมีความสุขมากเอ้ยไม่ใช่เราเป็นห่วงลูกๆมากเลยอยากจะพามันกลับบ้านมากๆเลยเนี่ย
กูไม่ได้นอนเลย
อันนี้เป็นห่วงนะครับล้อเล่นเราก็นอนไม่หลับทั้งคู่นะครับเป็นห่วงหมา
กลัวลูกมันจะเข้าใจว่าเราเอามันไปทิ้ง
อ่า
คือหมามันไม่เข้าใจไงก็กลัวว่าแบบลูกมันจะคิดว่าเราเอามันไปทิ้งโรงพยาบาลว่ะ
ใช่เพราะว่าแววตามันแบบเป็นกังวลมากเลยว่าแบบเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรากลับออกมา
อืม ไปดูกันว่าวันไปรับเป็นไง Good morning วันนี้เราจะไปรับลูกๆแล้วกลับแล้ว คุณหมอเขาโทรมาบอกแล้วนะว่าแผลของน้องๆสองตัวโอเคเอากลับบ้านได้ มีแค่อีเจ้าแฟงอะที่มันเป็นผิวหนังนิดหน่อยแล้วผิวหนังรอบๆแผลมันจะมีความแบบช้ำๆนิดนึง คุณหมอก็บอกว่ากลับมาบ้านอะต้องประคบเย็นต่อ มันก็จะเป็นหน้าที่ของอีเจเจยังไงล่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปรับเด็กๆกลับบ้านกัน ทาดา คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ตัดภาพมาอีกทีก็คือเด็กๆถึงบ้านเรียบร้อย อัปเดตน้องโฟโอเคดีแผลของน้องโฟสะอาดดีด้วย แต่มีของน้องแฟงนิดหน่อยที่แฟงค่ะมีปัญหาผิวหนังอยู่แล้ว ส่วนตัวทำให้ตรงแผลที่ผ่าตัดอ่ะมันจะมีช้ำๆแดงๆอยู่ คุณหมอบอกว่าให้ประคบเย็นเอาคูเจลประคบอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะเป็นหน้าที่ของอีเจเจอ่ะส่วนอีนี่ก็เป็นกอซิลล่าแผ่ไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นที่เขาโกนขนเพื่อที่จะให้น้ำเกลือ เป็นยังไง รู้สึกยังไงบ้างกับการไม่มีไข่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยเหรอ เดี๋ยวเช้งขอตัวไปกินข้าวก่อนเอาจริงๆยังไม่ได้กินข้าวเลยไปรับลูกมาก่อน เพราะว่าพอหมอโทรมาบอกว่ารับลูกได้แล้วก็รีบไปเอาลูกกลับมาก่อนเลยนะคะพอวง เดี๋ยวขอไปจัดการตัวเองอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู คืนนี้เช้งจะต้องนอนที่นี่นอนเป็นเพื่อนลูกสองตัว เพราะว่าต้องเฝ้า ห้ามให้เลียแผลเด็ดขาด ห้ามให้เลียให้กันเด็ดขาด ห้ามนอนทับน้ำ ห้ามแผลเปียกแผลชื้นอะไรต่างๆ เราจะมาเผชิญชีวิตแม่หมาไปพร้อมๆกันกับทุกคน กินข้าวก่อนแหละเดี๋ยวกลับมา ก็สภาพวันแรกเด็กๆ happy ดี
อืม
ตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยจะยอมเดินกันเท่าไหร่ เหมือนแบบ
เจ็บไข้
ยังเจ็บๆ เออ ยิ่งโดยเฉพาะแฟรงก์อะดูเดินน้อย
อ่ะปกติแล้วหมาเพิ่งผ่าตัดมามันจะไม่ค่อยอยากเดิน
ใช่
แต่อีโฟไม่
เดินตลอดเวลา
อืมทั้งโดดทั้งเด้งทั้งเด้งหน้าเด้งหลังหืม
ต้องพยายามห้ามเพราะหมอบอกว่าเดี๋ยวแผลมันปริ
ใช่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 
แต่ว่าอันนี้หมอเขาบอกว่าเขาเย็บไหมเหมือนสองชั้นเลยนะ ทั้งข้างนอกและข้างในเลย มีไหมละลายข้างในด้วย เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นไซบีเรียนฮัสกี้
อ๋อ เออเออ
ก็วันแรกเนี่ยกินข้าวได้ตามปกตินะฉันป้อนข้าวแล้วก็กินดีไม่มีการซึมอะไรตอนแรกก็แอบกลัวนิดนึงว่าน้องมันจะซึมไหมวะเด็กๆมันจะยอมกินข้าวไหมปรากฏกิน
อืม
ความตะกะยังคงอยู่ตอนแรกกลัวว่าเขาไม่กินเพราะว่าเราจับมันไปขัดหินปูนไงกลัวว่าแบบเจ็บฟันอ่ะ
อืม อ๋อใช่ ใช่ใช่
อืมปรากฏไม่มีปัญหากินแต่เออเช้งให้เป็นอาหารเปียกนะเพราะว่ายังไม่อยากให้มันไปกัดเยอะเดี๋ยวมันเสียวฟันอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนยาก็พูดเลยว่าฉันนั้น level up แล้วฉันป้อนยาเด็กๆได้อย่าง easy
อ่า
สำหรับใครที่ไม่รู้จะป้อนยาหมายังไงนะพูดเลยว่าไอ้วิธีสูตรแบบไส้กรอกยัดยาอุ้ยไม่ work มันฉลาดมันกินแต่ไส้กรอกแล้วมันก็ถุยยาออกมาเว้ยมันไม่
อ้าว
work จริงใช้วิธีแบบง้างปากแล้วยัดเข้าไปตรงกระพุ้งแก้มมันแล้วก็แบบดันพุชไปทีเดียวแล้วมันก็อึ๊บไปกันง่ายกว่า
อ่า ไหนไหนทำให้ดูหน่อย อ๋อเป็นหมาโอเค
อย่างเงี้ย ง่ายกว่าเยอะ
ประมาณนั้น ครับ
และคืนนั้นเนี่ยพูดเลยว่าเชงก็รับบทเป็นนางพยาบาลดูแลเด็กนะคะ
อืม
นอนเป็นเพื่อนพวกมัน
ตรงนี่เลยนะครับที่นอน
ตรงนี้คอกูจะหักอยู่แล้วเนี่ยนอนตรงโซฟาคอเหงวแล้วเนี่ยปวดคอ
คอก็เอียงหลังก็ปวดคอก็เอียงแต่ต้องยอมนะครับเพราะว่าคืนแรกมันต้องแบบเขาเรียกอะไรดูแลใกล้ชิดนิดนึง
ใช่เพราะว่าหมอแบบว่าดอกจันมาตัวใหญ่ๆมากว่าห้ามให้น้องเลียแผลให้กันเด็ดขาด
อืม ใช่
ห้ามกระโดดเด็ดขาดซึ่งฉันเห็นแล้วว่าอีโฟอ่ะมันดูท่าจะกระโดดไงเลยรู้สึกว่าต้องเฝ้าอ่ะถ้ามันจะกระโดดก็ต้องเบรกมันไม่งั้นเดี๋ยวแผลมันจะปริอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
แล้วบวกกับอีแฟงอ่ะตัวแผลของมันอ่ะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าแฟงเป็นผิวหนังอยู่ตอนนี้
เออ ใช่ครับแล้วฮัสกี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะตอนกลางวันมันไม่ค่อยเล่นกันนะทุกคนมันจะนอนเป็นหมีละลายมันชอบเล่นกันตอนประมาณตีสองอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วถ้าถามว่าคืนนั้นเชงได้นอนไหม
เออก็ได้นอนไงได้ได้ได้แค่ทิ้งตัวลงนอนไงแต่ไม่ได้หลับอะครับทุกคน
ให้ภาพเล่าเรื่องละกัน
เออ
Hey, what happened?
Oh no!
อ่ะจนมาถึงตอนนี้นะครับไอไซสองตัวของเราแฟรงโฟก็ไปให้คุณหมอเขาล้างแผลทำแผลมาแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยววันนี้ถึงคิวที่จะต้องไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่าวันนี้มีนัดหมอเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ไป
ใช่เดี๋ยวเราจะพาหมอสองตัวไปหาหมาที่โรงพยาบาล
พาพาหมาไปหาหมอ
พาหมาไป ที่โรงพยาบาลนะครับอ่ะสรุปค่าใช้จ่ายเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดเลยนะครับอ่าให้เช็คบอก
เอาจริงๆมันยังไม่จบนะเว้ยเพราะว่ามันยังไม่ถึงตอนตัดไหมนี่เราผ่านมาประมาณ
อ่า
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำหมันมันน่าจะยังเหลือค่าใช้จ่ายอีกสักกระต่อยหนึ่งนะคะแล้วบอกก่อนถ้าทุกคนได้ยินราคาทุกคนอาจจะตกใจเพราะว่าเราเองก็ตกใจเหมือนกันตอนเราได้ยินราคาแล้วก็ทำใจอยู่พักใหญ่แบบล็อก
เออ อืม
คือตอนนี้ทั้งสองตัวทำหมันฮัสกี้สองตัวรวมกันราคาประมาณ ห้าหมื่น บวกแหละ
ห้าหมื่นเอาไม่อยู่นะครับทุกคนแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะพาหมาไปทำหมันแล้วจะเจอราคานี้นะครับอ่าราคาที่เราจ่ายไปพูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างสูงอ่ะ
แพง
แพงเออ
แต่แต่แต่มีเหตุผลอยู่อ่ะอธิบายให้ฟังก่อนหนึ่งเลยคืออีแฟงอ่ะอายุมันเกิน
อ่า
คือจริงๆตามคลินิกเขาจะมีเรียกว่าโปรโมชั่นทำหมันอยู่
ลุง ใช่
แล้วเขาจะ scope อายุกับ condition ของหมาว่าหมาจะต้องอยู่ในวัยเท่านี้เท่านี้ถึงเท่านี้เท่านี้ไม่มีโรคประจำตัวนี่นี่นี่แล้วจะทำเป็นโปรโมชั่นได้ในราคาที่แบบเขา
อืม
save มาให้แล้วแต่อีแฟงก็หลุดโปรเพราะว่า
ใช่ เออเป็นลุง
หกขวบแล้ว
เออเป็นหมาลุงแล้วนะครับ
เอออีโฟอ่ะอยู่ในโปรอีโฟจะถูกหน่อยอีโฟจะเป็นโปรหมื่นอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เออคือหมาเด็กมันจะ recover มันจะฟื้นตัวเร็วกว่า
อ่า
อ่า
เอาเป็นว่า อี โฟ เนี่ยได้ราคาโปรโมชั่น
ไอ้
ไม่แหกเท่าไหร่แต่มันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าใช้จ่าย
นี่แหละ
ตรวจสุขภาพ
อ่า
และของไอ้แฟรงค์เนี่ยตรวจสุขภาพแบบละเอียด
เอ้ย
ค่าตรวจหัวใจนั้น ไม่ได้ถูกเลยตรวจหัวใจทั้งเอ็กซเรย์และอัลตราซาวด์มันก็
มา เออ ประมาณหมื่นหนึ่ง
บานไปอีกแต่มันจำเป็นไงเพราะว่าเราไม่รู้ได้ว่าลูกเราอะ
อืม พร้อมจะทำหมันหรือเปล่า
หัวใจมันแข็งแรงไหมอืม
อ่ะให้ให้ดูนี่ให้ดูนี่ ทุกคนเห็นขนหน้าแข้งไหมครับน่าจะไม่เห็นกันใช่ไหม
เพราะมันร่วงหมดแล้ว
มันร่วง
<laughs>
ขนหน้าแข้งร่วงทั้งขาครับบอกเลยว่าคลิปนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกเพิ่มเติมอีกด้วยว่าโรงพยาบาลที่เราเลือกทำเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อว่าแพงทุกคนได้ยินชื่อโรงพยาบาลนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันแพง
ทุกคนร้องอ๋อพอพูดถึงโรงพยาบาลนี้
เออแต่เราซื้อความสบายใจเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้เราที่สุด
เออใกล้ที่สุดเลยจริง
มันใกล้บ้านที่สุดในยามฉุกเฉินหรือยามอะไรเราไปหาลูกได้อย่างรวดเร็ว
ใช่
บวกกับเป็นโรงพยาบาลที่เราพาลูกไปประจำอยู่แล้วอ่ะหมอพยาบาลเอ่ยรู้จักน้องอยู่แล้วคือหมาเราสองตัวเป็นหมาที่ขี้ป๊อตและขี้กลัวมากๆเจอคนแปลกหน้าคือหางแม่งย้อนขึ้นมาหางจุกตูดจนย้อนมาข้างหน้ากลัวไปหมดเลยรู้สึกว่าถ้าเอาไปทำที่อื่นเนี่ยอาจจะแบบลูกมันอาจจะกลัวแล้วต้องไปอยู่กับเขาหนึ่งคืนก็เลยตัดสินใจยอมเสียเยอะขนาดนี้
อืม อืม ครับ
เพื่อแลกกับความสบายใจว่าลูกเราน่าจะโอเคกว่า
ใช่
ถือว่ามันเป็น choice ที่เราเลือกนะทุกคนไม่ต้องเลือกตามเราก็ได้เอาที่ทุกคนมองว่ามันเหมาะสมอะ
ใช่ อ่า
นี่แหละถือว่าเป็น diary การทำหมันของเด็กๆนะภาพรวมตอนนี้ก็คือคึกคักแล้วเหมือนเดิม
ใช่
อ่ะมีหลักฐานให้ดูด้วย นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะรวมถึงเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำมาหากินหาเงินมาจ่ายค่าทำหมันหมาด้วยนะคะ
ครับ
สปอนเซอร์ก็เข้าได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
รับทุกเจ้าครับ สวัสดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมไว้มีอะไรมาอัปเดตกัน
ได้เลยทุกคนเจอกันใหม่
บ๊ายบายอ่ะขอพูดลงท้ายคลิปนิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะเช้งรักษาสิวอยู่แล้วหมอเขาให้พักหน้าไม่ให้แต่งหน้า
อืม
ก็คลิปนี้ก็อาจจะแบบปุๆลอยๆนิดนึงก็ นะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร มองไม่เห็น
มองไม่เห็นจริงเหรอ
สายตากูสั้น
นั่นแหละไปละบ๊ายบาย